สำหรับ อี พี นี้นะคะเรามาอยู่กันที่โครงการ แบงค์คอก ฮอไรซอน รัชดาท่าพระค่ะ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมนะคะ ที่ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพค่ะ อยู่ติดกับถนนใหญ่อย่างถนนรัชดาภิเษกนะคะ แล้วก็ยังเดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีตลาดพลู เดี๋ยวตามมินเข้าไปชมในตัวห้องกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และสำหรับ อี พี นี้นะคะ เรามาอยู่กันที่โครงการ แบงค์คอก ฮอไรซอน รัชดาท่าพระค่ะ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมนะคะ ที่ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพค่ะ อยู่ติดกับถนนใหญ่อย่างถนนรัชดาภิเษกนะคะ แล้วก็ยังเดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีตลาดพลู ห่างจากคอนโดเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ และยังรายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญหลายแห่งเลยนะคะ อย่างห้างเดอะมอลล์ท่าพระค่ะ เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ค่ะ และโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกที่โครงการเขาจัดมาให้นะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะค่ะ และระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ อย่างคีย์การ์ดเข้าออกอาคาร และเจ้าหน้าที่คอยรักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เดี๋ยวตามมินเข้าไปชมในตัวห้องกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเลขที่ หกหนึ่งแปดทับเจ็ดศูนย์ และ เจ็ดหนึ่ง ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้น ห้า ของอาคารนั่นเองค่ะ ห้องนี้จะเป็นคอนโด สอง ห้องนะคะ ที่เราเอากำแพงกั้นตรงกลางออกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อที่จะค่อนข้างกว้างเลยค่ะ จะมีเนื้อที่อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ตารางเมตรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ และเมื่อเดินเปิดประตูเข้ามาภายในห้องนะคะ คุณผู้ชมจะได้เจอกับทั้งสองฝั่งนะคะ ที่เป็นห้องครัวทางด้านซ้ายมือและขวามือของมินแบบนี้เลยค่ะ เขาจะมี built-in ตู้ครัวไว้ให้แล้วนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ทั้งซิงค์ล้างจานแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวพร้อมใช้งานเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แล้วบางส่วนค่ะ คุณผู้ชมสามารถนำเฟอร์นิเจอร์อื่นๆมาวางเพิ่มเติมได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซฟาหรือว่าชั้นวางทีวีนั่นเองค่ะ ถัดออกไปที่ระเบียงค่ะ อย่างที่มิ้นบอกไปเมื่อตอนต้นค่ะ ว่าห้องนี้นะคะจะเป็นสองห้องติดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีระเบียงไว้ให้ถึงสองระเบียงเลยค่ะ สามารถทำเป็นลานซักล้างก็ได้ค่ะ หรือว่าจะออกไปนั่งรับลมชมวิวก็ดีค่ะ เดี๋ยวตามมิ้นไปชมที่โซนห้องนอนกันบ้างค่ะ และสำหรับตรงนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ของห้องนอนหนึ่งนะคะ ที่จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของห้องนั่นเองค่ะ ห้องนอนขนาดกำลังดีเลยค่ะ คุณผู้ชมวางเตียง สามถึงห้า ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ และก็ภายในห้องนะคะ เขาจะมี built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องน้ำตรงนี้นะคะ มีสุขภัณฑ์ครบถ้วนแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ และโซนห้องนอนนะคะ เขาก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ เอาไว้เปิดรับลม รับแสงถ่ายเทระบายอากาศได้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวตามมิ้นไปดูที่ห้องนอนที่สองกันบ้างค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะที่อยู่ทางด้านฝั่งขวามือนั่นเองค่ะ ขนาดเท่าๆกันกับฝั่งซ้ายมือเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะภายในห้องเขาก็มี built-in นะคะในส่วนของตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีเตียงมาให้ด้วยนะคะเป็นเตียงสามฟุตครึ่งนั่นเองค่ะคุณผู้ชมสามารถนำเฟอร์นิเจอร์อื่นๆมาวางเพิ่มเติมได้นะคะตรงนี้แล้วก็ยังมีหน้าต่างบานใหญ่เหมือนกันอีกเช่นเคยค่ะและที่สำคัญค่ะก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันค่ะแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ แบงค์คอก ฮอไรซอน รัชดาท่าพระ โดยเริ่มต้นจากถนนสาทรใต้ ขับตรงไปบนถนนสาทรใต้ประมาณ สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ขับตรงต่อไปอีก หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษก ขับตรงต่อไปบนถนนรัชดาภิเษกประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจทรัพย์ดีๆแบบนี้ค่ะฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราได้ค่ะทาง Facebook YouTube และ TikTok และอย่าลืมนะคะกับแอปพลิเคชันบ้านบ้านที่รวมทรัพย์กว่า สามพัน รายการให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมค่ะทางบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโด ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android อี พี นี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันได้ใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้